มหาวิทยาลัยดังๆนะฮะสแตนฟอร์ดเองฮาร์วาร์ดเยอะแยะไปหมดแล้วกันนะอ่านชื่อ University ไม่ไหวละเยอะแยะมากมายทำกลุ่ม Research ขึ้นมานะครับว่าความนิยมชมชอบแล้วก็เครดิตต่างๆของพันธบัตรสหรัฐเนี่ยนะ ยู เอส Treasury เนี่ยมันเริ่มไม่ safe เว้ยนะครับ not the safe bet they once were นะครับมันเริ่มไม่ปลอดภัยเหมือนอย่างที่มันเคยเป็นนะโอ้ประโยคแค่พาดหัวข่าวของรอยเตอร์นี่ก็ตกใจแล้วนะครับก็เอาง่ายๆเลยแล้วกันนะเล่าแบบภาษาบ้านๆเลยคือเป็นห่วงหนี้เป็นห่วงหนี้คือสหรัฐหนี้เยอะนะครับหนี้เยอะมากเกินไปเพดานหนี้ก็สูงแล้วก็มีสิทธิ์จะขยายต่อนโยบายของนักการเมืองแต่ละคนก็เตรียมถลุงเงินกันเยอะแยะไปหมดนะครับตอนนี้เนี่ยนักลงทุนเนี่ยเริ่มมีความเป็นห่วงค่าพรีเมียมก็เริ่มขยับนะครับเบี้ยประกันว่างั้นเถอะนะค่าพรีเมียมของไอ้ ยู เอส Treasury เนี่ยก็เริ่มขยับก็คือคนความเชื่อถือมันน้อยลงอ่ะคือมันมีความเป็นห่วงมากขึ้นนะฮะคือเสี่ยงมากขึ้นเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ยภาพของสหรัฐอเมริกามันอาจจะไม่ได้รุ่งโรจน์เหมือนแต่ก่อนหรือเปล่านะในความหมายของนัก research ทั้งหลายที่เขาออกมาพูดครั้งนี้นะเพื่อนๆคิดว่าเป็นยังไงกับเพดานหนี้ล่าสุดนะจะมีผลบ้างไหมบางคนบอกไม่มีผลหรอกนะสหรัฐอเมริกาก็ขยายเพดานหนี้มาโดยตลอดไม่เห็นมีผลนี่นะฮะแต่ว่าหลายคนก็เถียงว่าแต่ช่วงนี้มันขยายหนักเกินไปนะฮะแล้วก็เกิน จี ดี พี ไปเยอะแล้วนะแล้วอย่างนี้มันจะไหวไหมนะสมัยก่อนไม่เกินไม่ว่ากันตอนนี้เกินแล้วเนี่ยจะไหวไหมนะฮะหนี้เริ่มเกินรายได้ที่หาได้หาได้เนี่ยมันทุกวันนี้มันจะใช้หนี้จบไหมนะอ่ะก็ลอง discuss กันดูแล้วกัน